สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุทุกคนเนาะ
สวัสดีป่าลุง
วันนี้ก็พบพ้อกับเฮาครับพี่น้อง กับช่องน้องสลาแล้วก็พบพ้อกับเฮา น้องดำ แล้วก็เคยละ มื้อนี้น้องดำมาหาพี่น้อง หลังจากบ่ได้มา อาทิตย์หนึ่งเนาะเพราะว่าพี่น้องถามหาว่าน้องดำไปไสคือบ่มา บอกเขาดูไปไส
ไป ไปโรงเรียน
น้องดำเข้าโรงเรียนแล้วพี่น้อง เพิ่นเปิดเทอมแล้ว เข้าโรงเรียนแต่วันจันทร์ฮอดวันศุกร์ แล้วก็ พักวันเสาร์กับวันอาทิตย์มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะน้องดำมา มาก็สงสัยสิจะอยู่แต่ในเรือนนี่แหละบ่ได้ไปทางใดดอกเพราะว่างัวควายเราก็บ่ได้เอาออกไปเลี้ยงมันยาก เราก็ผูกให้มันกินเฟือง น้องดำก็มาก็อยู่ในเรือนนี่แหละ บ่มีหมู่เลยน้องสาวเมือบ้านให้ปังน่ะ
สติงด้วยจ้ะ
อ้าวสติงก็อยู่ในเรือนนั่นแหละ
ฮะ
แต่ว่าคันน้องสาวนะเมือบ้านให้ปังน้องสาวนี่เมือกับ พ่อเพิ่น แต่เก่าเพิ่นก็บ่ได้เมือเดะแต่มื้อนี้เพิ่นเมือ
ก็บ่ไหว
กินหยังเดี๋ยวนี้
ขนม
ใส่ให้พี่น้องเบิ่งดู
<laughs>
ขนมหยังอันนี้
เด้ขนมจากขนมนะ
ขนมอีซี่โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องมือบัง ขนมอีซี่ ตอนนี้ก็แดดเป็นแดดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังอยู่แต่ละมื้อนะ คันมาแต่โรงเรียนน่ะ
หืม
บ่
จักสิเฮ็ดหยังบ่มีแนวเฮ็ด
อยู่ในเรือนซื่อๆ
อืม
เอาน้อง
อืม
อืม
พาหำน้อยไปเล่น
ไปเล่นไส
ให้ได้
บ้านใต้
อืม
น้องเข้าโรงเรียนแล้วน้องน่ะ
ยัง ยังบ่ทันได้เข้า
ก็เราเอามาเข้าอนุบาล
เฮ้ยยัง ไปไปครูถามน่ะให้นะบ่
เอ้าครูถามเป็นหยังคือไห้
อืม
ย้านครูบ่
อืม
โตได้สะไห้อยู่ครูถามน่ะ
บ่ให้
แม่นบ่แม่นเข้าตอนแรกแม่นครูถามแล้วไห้บ่จ๊ะ
บ่ได้ให้เด้เฮาข้างปหนึ่งหนกันแม่นเฮาก็ได้เข้ามหนึ่งแหละ เฮาข้างเฮาข้างปหนึ่งโทน
นั่นเด้ ค้างปหนึ่ง เรียนแนวใดจั่งค้างปหนึ่ง
บัดนี้จึงได้ขึ้นเลยเฮาเรียนได้
บัดนี้บ่ได้ค้างบ่บัดนี้
บ่ได้ค้าง
อืมเก่งแล้ว
<laughs>
มื้อนี้เจ้าสิพาข้อยไปไส
อืมชีวิตใจ
แน่ก็เราว่ามีทางไปจั่งมา นึกว่าเออบ่าว มื้อนี้เราสิพาเจ้าไปหาเห็ดปวกไปซั้น
เฮ็ดปวกก็ได้อยู่ว่านี่สองสามดอก
ได้สองสามดอก
เออ
ไปเอาอยู่ไสน่ะ
เอาในหลอนเดินหน้าว่าวันนั้น
โอ้ในนี้
อืม
ในห้วยปลาแดกนี้
อืม
อืม
เดินหน้าไปบัวอยู่พูน
อยู่ไส
อยู่ใกล้เฮือนนะพูนอยู่กันเลยแหละ
โอ้อยู่ทางเรือนเจ้าพู้น
อืม
ทั้งหัวเรือนทั้งเรือนกับป้าคิดทั้งผู้
โอ้โอ้ยแม่
บ่แม่นบ่
ว่า ผู้เพื่อนขายเครื่องเด็ก
อาจารย์ซั่น เอ
ไป
อ
ลงเลยนั่นเลย
หม้องเฮือนไข่เครื่องนะแถวป่าทางพุ่นบ่
อืมเงิน เงินแบบบัวนั่นเลย
โดยโดยโดยข้าน้อยข้อยบ่จัก <laughs> ทั้งพูนทั้งบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่นึกว่าทั้งห้วยปลาแดก ได้ยินแต่ข่าวว่าเขาเจ้าว่าออกแต่ว่าโอ้ยออกก็ลำละดอก เบิ่งน้องดำไปหายังได้สามดอก ขนาดน้องดำคนมานเด้นี่ ไปหายังได้สามดอกคันเราไปหาน่ะได้ครึ่งดอก
จะมาจะมาจะมาไปคุจิโร่เฮ็ดให้ปวก
อืมไปขุดจิหล่อบ่จั่งได้ได้อันสามดอกน่ะ
อืมอืม
ได้หลายอยู่จิหล่อ
ได้สองตัว
โอ้โห
มันบ่มีแค่นั้นน่ะ
มันบ่คืออยู่กับบ้านอาการเนาะ
อืม
คันอยู่บ้านอาการน่ะจิหล่อเขาหลายอีหลีป่าเขาใหญ่พี่น้องเอ้ยขนาดเห็ดปวกนะช่วงนั้นปีแล้วนี่เคยหลาก็เคยไปขุด เห็ดปวกนั้นเน่าหลายเป็นหมู่มีแต่หมู่ใหญ่ๆจิหล่อก็หลาย
หลายขนาด
อืม ทางบ้านเขานะเนาะ มันหลายอีหลีเห็ดปวกอะนะ
น้ำมาแกงช่วงสีได้
โอ้ยน้ำโอ้ยน้ำมาแต่ใช้แกงได้ฝนบ่ตกจักเทื่อเมื่อวานนี้ฟ้าแตกตึ้มตึ้ม
คือเมื่อวานนี่หึมหึมอยู่
เนาะ
อ่า
เมื่อวานนี้ฟ้าแตกตึ้มตึ้มโอ้ยมืดเป็นตาย้านขนาดพี่น้องคือว่าแห้งมาแล้วก็บ่มีฝน คันฝนป่านะปีนี้นะข้าวนะ
บ่ได้กิน
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้กินกว่าฮอดปีแล้วนี่อีก
ปีแล้วนี่ยังได้
อืมปีแล้วนี่ยังว่า
จะกระจูด เวียนทาง
เราจะ ทางนั้นมันมืด
ฮ่า
นี่อยู่เจ
เขาบ่เห็นหนอเจ้า
เดี๋ยวมาดูดำ เห็นส่ำนี้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวมาใหม่ โอ้เดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นเนาะคือหน้าคือเต็มจลูอยู่ ฟู ยิงแขวเด้อ แขวกับห้างซูซีกันแต่น้องดำแขววองอันหนึงเฮานี่
สามหุ่น
สามอันพู
หืม
มันยังบ่ได้ปลงบ่
วงเลย
ปลงแล้ว
วงใหญ่เติบเลย
อืม
มันคือปงสะ
อ่ามันก็ปลงตัวเว้าหลายคันแขวบ่ปลงสิเอาหยังย่ำเข้า
ขนาด อ่าสิบเอ็ดสิบสองปีว่ะ
เข้าบ้านเลย
สิบเอ็ดสิบสองปีผัดแขวหล่นผัดแขววงคือปงสะแล้วยังหกปี
อืม จักปีซะโตเดี๋ยวนี้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปีแล้วพี่น้องน้องดำ
สิบเอ็ดปีปลาย
โอ้มีปลาอีกสองมื้อบ่
อ้าวเว้ย
ปีหน้าก็ สิบสองเข้ามหนึ่งปีฮื้อก็สิบสามเข้ามสองสิบสามปีน้องดำก็สิเอาผัวเออเอาเมีย
โอ้ กำลังถ่ายคลิปอยู่
น้องดำแล่นมาเฮือนพี่น้องป้าแล้วเอิ้น จักไปเอาหยังเลยได้ยินว่ามาเอาอันนี้ จักคนไปเอาหยังเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ เอ้า ไปเอาอันนี้บ่แม่นบ่แม่นไปเอาหยังเด้ ไปขึ้นมะขามโอ้ยไปขึ้นว่านชื่นนี่แตนตอดมันมีแม่ มันมีฮังมัน
กระปุ่นเนาะ
ปวดเอาบ่
ห่วย
เดี๋ยวสิไปเอา
มะขาม
เดี๋ยวสิไปเอามะขามก่อนสิไปเอามะขาม
ขึ้นนำกัน
ขึ้นนำกันบ่
ไปเอาเครื่องกระตาแล้ว
ปาดคือเอาหลายแท้
จาก
เครื่องกระตา
ปะ
เฮาบ่ตกปุกสิบ่ดำ
เจ้ากระตาที่มันขึ้นเอา
ไว้ขึ้นนำกันแล้วแตนละเดี๋ยวสิไปบอกสิขึ้นนำกันพี่น้องเอ้ยมันมีแตน
มากันค่ะเอง
ก็ซั่นน่ะห้อยตกปุอีกแล้ว
โอ้ย เต้นก็จะติ้งแห้งก็จะก็นั่งถ่ายนั่นเลย
ถ่ายอยู่ต้นไม้นะ
เออ
<laughs> ต้นไม้นั่งถ่ายอีก
น่าจะขึ้นเอา
มะขามนี่ว่าชื่อได้พี่น้องเอ้ยเอ้ามือละคู่ มือละกระตาโอ้ยกินสมกันอลีรอได้ ของคนหลายเนาะ เอาไปบ่เกินมือหนึ่งสองมือหมด บ่เกินมือหนึ่งสองมือหมด น้องดำนี่ก็กินเก่งคือกันเด้อมะขามนี่ เพราะฉะนั้นเพิ่นสิได้ขึ้นผู้เดียว ขึ้นนำกันบ่ ขึ้นนำกันบ่ โตก็คือขึ้นผู้เดียว
ไม่จะตายไม่ยิงดูได้
หยัง
มาเล่น มาขึ้นน้ำมะขาม หลักมะขามเจ้า
คันมาเธอได้แล้วมีแต่ว่าเอามะขาม เนาะ
มา
เขาบอกเนาะน้องดำ
เออขับ
เฮาเราบ่ได้หยังมายันเต้นต่อ
ขึ้นเด้อ
ขึ้นนำกันบ่
เออ
ฟูนท่าขึ้น อ้าว สิบเก้าโลบ่ดำหรือสิบเอ็ดโลเอานะ
เก้า
สิบเก้าโล
บัวออกแล้วบ่
ยัง มื้อแลง
มาแรงบ่
อ๋อ สิพาไปทางใดมื้อนี้
โอ้ยเต้น
สบายดีพี่น้องเฮาสิขึ้นเทิง
บ่ ขึ้นเฮือนนะ บ่ขึ้นย่างเชียซ้ายเชียขวาอยู่
เอาเอากระตาไว้นะ
ให้ใครไปไส
ไปหาหน่อไม้
ไปกับไผน่ะ
เอาเห็นเต้น
ไปกับน้องชาย
อ๋อ
เห็นเต้น
เห็นแต้มอีกแล้ว
แตนก็จะไปติ
บ่ช่องสิได้กินดอกคะแนนนี่เอาไม้นี่
เอามาใส่ กระตาละ
กระต่ายใหญ่พะโลอุบาท
บ้านน่ะสั่งเอาเต็มกระตา
ไฟสั่งก็เต็มกระตา
กระเต็มเต็มเต็มหรือเครื่องดำ
ถึง
เครื่องกระตา
โอ้ยมันโตเดี๋ยวขึ้นมาดีๆดีกว่า
ป้าและเราว่าให้เอาหลายๆ
มาบาด มานุกกัน
เดี๋ยวขึ้นเอามาคามก็พี่น้อง น้องดำเอาผู้เดียวมันสิบ่เต็มกระตา แต่มื้อหน้าเฮามายังแตนตอดมื้อนี้
พี่แคทเอาเอาเอาไก่เนี่ยเดินกันก่อนนะ
เออเอาไว้อันเอากระตาลงมาบ่
เออ
เออได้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 
โอ้ บ่ได้ธรรมดาได้นี่
เอานี่
ไป
แต่มีคนมาดึงกันแล้วกัน
ไปสิไปดึงน่ะไปสิหนีมันเลย
เฮาก็สิขึ้นเลยได้ดำ
ขึ้นเกี่ยวเกี่ยวกับที่ดึงอ่ะ
บ่แม่นสิขึ้นต้นข้าวได้สิขึ้นเมือน
ฮะโอ้ย
เอาโลดนั่งเอาอยู่นี่จนเพล
เต็มยังขึ้นน้ำลังเด้อ
ได้เด้อ
ก็นั่งอยู่หั่นแหละเต็มบ่เต็มกะ
โอ้ยบ่ได้ ขึ้นคนเดียว
ไปขึ้นเอามาข้ามกับพี่น้องเอ้ยมันสิบ่เต็มแต่เฮาขึ้นก็บ่เต็มดอกมันก็ตาใหญ่เกิน
เอาเครื่องโว้
กระตาน้อยใครอยู่เนาะ
เออกระตาเด้บักใหญ่ๆ ขึ้นเอามาข้ามกับพี่น้อง ขึ้นมาเรียบร้อยพี่น้อง แต่ยังบ่ได้มาข้าม
กำลัง
เฮาพากันระวังโตอยู่ยันเต้นโต มื้อนั้นเฮาขึ้นมามันโตทางนี้แต่บ่เห็นหั่งมันนี่
ขึ้นเอางานนี่นะ
เอาลองงาได้ก็เขาเรียกว่าจับดีๆจับมันๆ
เออจับมัน
เพราะว่าย่านเต้นโตดบ่แม่นหยังดอก
เพื่อจะ เต้นต่อนี่
อยู่ไสหม้องเห็นน่ะดำ
นั่นน่ะน่ะเห็นอยู่นั่นนั่นนี่ไปนั่น
ในไผใช้
นั่นเขาบุกไปชงนะ
ลมขนาดพี่น้องเอ้ย
ลงไปอยู่เขาจับหนู
จับแน่นๆได้ลมเย็น
เย็น
ลมลองเลยพี่น้องโหลมลองเลย
เย็นสบายเย็นสบายสามมา
เย็นสบายเย็นสบายสาวนาบ่
อืม
เพลงเพลงไผร้อง
เรื่องเขาแล้ว
เออเว้าถึกซะคันผู้อื่นร้องคงสิบ่แม่นเนาะ อ่ะเว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเอามาข้ามก่อน
จะเอามา
ตัวเข้าโรงเรียนปใดล่ะ
ปห้า
ขึ้นห้องปห้าเลย ได้ขึ้นพี่น้องเฮานึกว่าเพิ่นสิบ่ได้ขึ้นของเพิ่นเว้าเองว่า บ่เป็นตาได้ขึ้นดอกว่าซั่น
เอาเงินมาเอาเงินมาเลย
เงิน
เออได้ขึ้นแล้ว
คันได้ขึ้นแล้วเอาเงินบ่
เออ
เออเงินก็เงินเดี๋ยวเฮาเว้ากันหลังกล้องเงินน่ะ
เอ้ยเลิกกันหลังกัน
ไผสิเว้ากันหน้ากล้องเงินเงินคำๆ
เจ้าว่าเจ้าสิให้เฮา
คันได้ขึ้นนะ
เออ
เออให้อยู่ดอกพันหนึ่ง
อันดี
แม่น
บ่เอาเด้อ
เอ้า สิหาเงินพันบาทมาได้ไสเฮาก็บ่ได้เฮ็ดงาน
เอาสามพัน
สามพันกีบ
เออ
น้ำมะพร้าวอันหนึ่งเออได้บ่มีปัญหาเนาะ บ่มีปัญหาจกให้โลดนี่
ว้า
สามพันกีบเนาะ
ว้า เอาบ่เอา โอ้ย อย่างนี้สิให้ ว้าดิดิ
ปานนี้ฉันมีแต่เงินพันกีบนี่สิบาทนะ นี่เอาไปอีกพันหนึ่ง เออนี่พี่น้อง
เอาได้มาเลยสามพัน
สามพันกีบยึงมึงดูยึงมึงดู อืมไป ไปมาเลย
แล้วก็ เรื่องฉลาดบ้าบ่
ว่าสิให้หยังเอาเงินนั่นเคยละ ตั้งสามพันพู้นเนาะ
ไอ้จามกัน
เป็นเป็นเงินจักบาทดำ
เป็นเงินกีบ
เป็นเงินไทยจักบาท เงินบาทนะจักบาท
หมูเด้อ
สิบบาท
สิบบาทเออ
สิบบาทพี่น้อง
เออก็ดี
ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
กดกระดิ่งกด
พอ
ซับสไครบ์
กดหลายๆพี่น้องจังบ่พลาดคลิปใหม่ของเรา เห็นกันตลอดกับน้องดำมื้อนี้หมดมื้อ
เบิดเลย
แต่จักสิมีคลิปหยังออกมาให้เบิ่งเนาะ เพราะว่ามันบ่มีเวลา
คลิปห้าหน่อไม้ คลิปห้าเฮ็ด
หาหน่อไม้ หาเห็ดมาได้ไส เห็ดบ่ออก
หาไปหมดแล้วเดี๋ยวเห็นบอดในบอดลักบ้านนั่นดิ แล้วมาไปหาเห็ดดินป้าหลายบักหลาย
มื้อใด
เดี๋ยวไอ้เจ้ามีหลายเจ้าของบริเราไปบ่อนมันจะผีบุกะเก่าไปนะ
อ้าว
ได้หลายเขาขิง เขาสิเอาเข้าไปถึง
เห็ดดินนะ อืมป่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามพบกันคลิปหน้าสบายดี
พ้อกันคลิปหน้าสบายดี